สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพามารู้จักสระอูนะคะ สระอูเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนอยู่ใต้พยัญชนะ เช่นนะคะ ปอ อู ปู แบบนี้นะคะ เขียนใต้พยัญชนะนะคะ ต่อไปนะคะ สอ อู สู เห็นไหมคะ สระอูจะอยู่ใต้พยัญชนะนะคะ ปออูปู กออูกู นะคะ ต่อไปค่ะ สระอูเหมือนกันคือ จออูจู บออูบู นะคะ ต่อไปนะคะ ดอ อูดู ออูอู สระอูนะคะ จะเขียนอยู่ใต้พยัญชนะทุกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีบทท่องจำคำสระอู มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่าน ฝึกท่องจำนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปออูปู สออูสู กออูกู จออูจู บออูบู ดออูดู ออูอู เด็กๆลองออกเสียงให้ชัดนะคะ สระอู อู ทำปากจูนะคะ จะออกเสียงสระอูได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เรารู้จักคำสระอูแล้ว เราจะลองมาอ่านสะกดคำสระอู และฝึกเขียนตรงนี้นะคะ โดยจะมีตามเส้นตามรอยให้เด็กๆฝึกเขียน เขียนให้เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ มาหัดอ่านกันดูซิว่าเด็กๆอ่านได้ไหมคะ ปอ อู ปู งอ อู งู หอ อู หู ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ เรามาฝึกอ่านกันค่ะ ปอ อู ปู งอ อู งู หอ อู หู ดอ อู ดู ชอ อู ชู รอ อู รู คอ อู ครู คู เอาใหม่นะคะ คอ อู คู ถอ อู ถู จอ อู จู พอ อู พู ทอ อู ทู มอ อู มู เด็กๆลองฝึกอ่านหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็ฝึกเขียน อ่านให้คุณครูฟังโดยการอัดคลิปนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะมาอ่านบทท่องจำคำสระอูนะคะ อันนี้จะเป็นคำสระอูหมดเลย เด็กๆต้องใช้ความความพยายามในการอ่านนิดนึง อาศัยความจำ ความแม่นยำ และความตั้งใจนะคะ ดูหนูสู่รูงู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมูทู อีกครั้งนะคะ ทีนี้ลองอ่านตามคุณครูนะคะ สระอู ดูหนูสู่รูงู เด็กๆอ่านเองนะคะ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมูทู ทีนี้เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ สระอู ดูหนูสู่รูงู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมูทู เด็กๆค่อยๆอ่าน ค่อยๆฝึกนะคะ ใช้ความพยายามนิดนึงค่ะ เพราะมันเป็นคำสระอูหมดเลย จะออกเสียงยากนิดนึง เด็กๆค่อยๆฝึกอ่านนะคะ ช่วงเช้าฝึกอ่านสระอูที่คุณครูสอนทั้งสามอย่างนะคะ แล้วก็มาฝึกอ่านบทนี้และอัดคลิปฝากคุณครูนะคะ หลังจากที่อัดคลิปส่งแล้ว ช่วงบ่ายๆ หลังจากที่เด็กๆว่างๆ เด็กๆคัดบทสระอู ลงในสมุดคัดลายมือนะคะ ลงในสมุดคัดลายมือ แล้วเขียนชื่อตัวเอง ห้าบรรทัดค่ะ เอาผลงานมาอวดคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอชื่นชมผลงานของเด็กๆ เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ